มาครับ สไตล์ครัวลุงแซม กลับมาแล้ววันนี้นะครับ
Okay.
กับเมนู หมู ผัดกระเทียมพริกไทย ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันไปครับ
Okay.
หมูที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นสะโพกหมู เดี๋ยวผมจะ หั่นประมาณสัก1 จาน100 กรัมประมาณ100 กรัมครับ มาหั่นกันเลย นะประมาณนี้ ต่อ1 จานพอดีนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้น ตามชอบเลยนะครับก็ประมาณ100 กรัมหมู โอเค เดี๋ยวเอา พักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ตำพริก ไม่ใช่ตำกระเทียมกับพริกไทยนะครับ เดี๋ยว หาโคกก่อน ได้แล้วครับไป
Okay.
กระเทียม ใส่ไปทั้งกีบเลยนะครับ
Okay.
พริกไทยนะครับ พริกไทยขาว ใส่นิดหน่อยเพื่อความเผ็ดร้อน โอเคตำ กระเทียมแล้วก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเริ่มผัดกันเลยหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า ได้เวลาไปครับ
Okay.
ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไว้ผัดกระเทียมนะครับ กระเทียมที่ตำไว้ ใส่ลงไปเลย
Okay.
แล้วก็หมูนะครับเดี๋ยวใส่หมูที่หั่น ไว้ตามลงไปเลย เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ มาปรุงรส
Okay.
ซอสหอยเหมือนเดิม ปลานะครับลงไป ช้อนหนึ่งไม่นาน
Okay.
นะน้ำตาล ชูรสนิด โอเค ใส่ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วมาผัดเลย
Okay.
โอเคหมูสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ซีอิ๊วดำเป็นขั้นตอนสุดท้าย
Okay.
ใส่นิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันมา คนเลย อ่ะโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา มาตักใส่จานมากินข้าวกัน ไป ปิดแก๊ส อ่ะสุดท้ายเดี๋ยว จะโรยกระเทียมเจียวเพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ อ่ะมากับ เมนูนี้นะครับเป็น เมนูข้าวหมูผัดกระเทียมพริกไทยนะครับมาลองชิมกัน อ่ะมา หมูกระเทียมพริกไทยนะครับ ข้าว สวยร้อนๆหนึ่งถ้วยใหญ่ๆมา ตักไปเลยคำใหญ่ๆ อ่ะมาจัดไป ยอดครับ หอมกลิ่นกระเทียมพริกไทย ยอด